ดิฉันอายุ 56 ตรวจเจอนิ่วถุงน้ำดี 0.9 เซน หมอชวนให้ตัดออก ถ้าไม่ตัดมีทางไหนจะแก้ไขได้อีกไหมคะ และจำเป็นต้องตัดจริงหรือ ตอนนี้มีอาการกรดไหลย้อนอยู่ด้วย จะเกี่ยวกับนิ่วในถุงน้ำดีไหม ขอบคุณค่ะ เอาทีละเรื่อง <laughs> เอานิ่วก่อน <laughs> ถามว่านิ่วในถุงน้ำดี 0.9 เซน ต้องตัดออกไหม ข้อบ่งชี้ของการตัดนิ่วในถุงน้ำดี มีอยู่ 2 กรณีนะ หนึ่งก็คือถุงน้ำดีอักเสบ อันนี้แน่นอนตัดดีกว่า เพราะว่าถุงน้ำดีอักเสบมันถึงตายได้นะฮะ มันเกิดซ้ำแล้วมันถึงตายได้ เราจะรู้ได้ว่าไงว่าถุงน้ำดีอักเสบ โอ้โห ไม่มีพลาด เพราะต้องหามเข้าโรงพยาบาล ไข้ขึ้นท้องแข็งปัก <laughs> หมอมือแตะท้องไม่ได้เลยสะดุ้งโหยงเลยนะฮะ cholecystitis นะฮะ อันนี้ต้องจบลงด้วยการตัดนิ่วในถุงน้ำดี นี่ถือว่าเป็นมาตรฐานนะฮะ เพื่อจะป้องกันการอักเสบซ้ำซาก เพราะถุงน้ำดีมันอักเสบครั้งหนึ่ง มันมีแนวโน้มจะอักเสบซ้ำซากนะฮะ อันนี้เราพูดถึงข้อบ่งชี้ในการตัดถุงน้ำดีนะ อันที่สองก็คือมีอาการถุงน้ำดีบีบตัว เขาเรียกว่า biliary colic นะ ซึ่งมันจะมีอาการปวดแบบผีบิดไส้นะ ปวดขนาดหนักปื๊ดเหงื่อแตก <laughs> แล้วก็ค่อยชั่ว เอาเดี๋ยวเอาแล้วปื๊ด โอ้โห เหงื่อแตก บางคนก็นึกว่าเป็น heart attack นะ เพราะมันปวดพอๆกันนะ ถ้ามีอาการผีบิดไส้นี่เป็นข้อบ่งชี้ต้องไปตัดถุงน้ำดี คนไข้ไม่ต้องร้องขอหรอกคนไข้ไปขอตัดเอง เพราะว่าปวดแล้วมันทนไม่ไหว <laughs> แต่คนละเรื่องกับท้องอืดท้องเฟ้อเรอเหม็นเปรี้ยวอะไรนะไม่เกี่ยวนะ ไอ้นั่นไม่เกี่ยวกับเรื่องนิ่วในถุงน้ำดี คือเป็นอาการพบร่วมกันเฉยๆ ท้องอืดท้องเฟ้อไม่เกี่ยว ถ้าไม่มีถุงน้ำดีอักเสบ ถ้าไม่มีอาการปวดระดับผีบิดไส้ ควรจะตัดถุงน้ำดีไหม ถ้ามีนิ่ว ตอบว่าไม่ควร เพราะเหตุผลเดียวที่จะตัดถุงน้ำดีออกในกรณีมีนิ่ว ในกรณีที่ไม่ใช่ถุงน้ำดีอักเสบ ไม่ใช่กรณีมีอาการผีบิดไส้ เหตุผลเดียวก็คือกลัวเป็นมะเร็ง แต่ในวิชาแพทย์เนี่ยเวลาเราจะทำอะไรเราจะชั่งน้ำหนักนะ ความเสี่ยงของวิธีรักษากับประโยชน์ ประโยชน์จะต้องมากกว่าความเสี่ยงเราถึงจะทำใช่ไหมฮะเอาในกรณีของคุณนี้ 0.9 เซน ความจริงขนาดของนิ่วมันไม่สำคัญหรอกนะเพราะว่านิ่วนี่มันสลายได้เองมันเกิดขึ้นได้สลายได้ ในกรณีของคุณความเสี่ยงของการอยู่เฉยๆก็คือคุณเป็นมะเร็ง ความเสี่ยงนั้นมี 0.5% ชั่วชีวิต <laughs> ชั่วชีวิตนี้คุณมีโอกาสเป็นมะเร็งถุงน้ำดี 0.5% แล้วความเสี่ยงของการผ่าตัดนะ การเกิดเรื่องร้ายๆเขาเรียกว่า major complication ของการผ่าตัดผ่านกล้องนะ 2.5% มันคุ้มกันไหมล่ะ อันนี้เสี่ยง 0.5 แต่ถ้าผ่าเสี่ยง 2.5 มันไม่คุ้มกัน <laughs> หมายความว่าผ่าตัดมันเสี่ยงมากกว่า อยู่เฉยๆดีกว่า เพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องผ่าตัดถุงน้ำดีด้วยเหตุว่ามีนิ่วจะกี่เซนก็ตามนะฮะ อย่าลืมว่านิ่วในถุงน้ำดีมันคือ 80% มันคือคอเลสเตอรอลนะ มันละลายได้ บัดเดียวมันเป็นก้อนแข็งขึ้นมา บัดเดียวมันกลายเป็นขี้โคลน บัดเดียวมันกลายเป็นน้ำมัน มันก็วนเวียนอยู่อย่างนี้เป็นธรรมชาติของมันนะฮะ แล้วแต่จังหวะเวลา